ดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมา ไกลพอสมควรนะครับเนาะคือมาหาปู่ฤาษีตาไฟนะครับ เอากะ มาเข้าไปสัมภาษณ์ทาง ปู่กันนะครับ ปู่ว่าจะมีแนวทางให้บ่ในงวดนี้นะครับเนาะในงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 64 นี้นะครับ เอา มาเข้าไปกับปู่ฤาษีตาไฟนำกันครับ FC ทุกท่านครับ เอาสวัสดีครับปู่ครับ สวัสดีครับปู่
เออเอา เล่นมาเยี่ยมมายามกัน
มาเยี่ยมมายามเนาะครับเนาะปู่บ่เห็นโดดแล้วบ่ได้มาหาโดดแล้ว กะว่ามากราบปู่มา ขอโชคนำล่ะว่าบ่มองง่ายๆแหละครับขอโชคขอลาภนำขอตัวเลขแนวทางนำนะครับคือได้ยินข่าวว่าปู่ ได้ปล่อยไปให้ถืออยู่บ่เซาสนุกได้ยินข่าวก็เลยมาหาไก่ปานใดก็ได้มา
มันเรียกโศกมันก็อยู่น้ำเจ้าของนั่นแหล้ว
ครับ
โศกอยู่น้ำใจอยู่น้ำเจ้าของลางเทื่อ
ครับ
เว้าไปเว้ามาก็ ครับ ซอยเพิ่นหลายหม่องอยู่ดอกแต่ว่าตอนนี้ก็ พักอยู่พักก่อนจังซี้นะ
อ๋อครับ
แต่ว่าเพิ่นมาฮอดมาถึงมานั่นกันแล้วก็ สิเฮ็ดสิไปเฮ็ดไปสร้างอีหยังอันใดเพิ่นค่อยให้เด้บ่ไปเฮ็ดไปสร้างเพิ่นบ่ให้
ว่าสิมาขอไปเฮ็ดไปสร้างนี่แหล้วครับปู่ว่าเฮ็ดพระยังบ่ทันแล้วอยู่แหม เฮ็ดพระสังกัจจายน์ยังบ่ทันแล้วเฮ็ดพระศิวลีเพิ่นน่ะแล้วแล้วบัดนี้อยากเฮ็ดพระสังกัจจายน์
โอ้สร้าง
ก็เลยว่าไปขอบารมีหลวงปู่ทำบุญนำกันนะซั่นน่ะ ก็เลยได้มาหาครับ พอได้ไปเฮ็ดพระให้แล้วนะครับ
มาแบบ นั่นจู่โจมกันมันก็ จั่งใด
บ่พอมีฝากแหน่บ่ครับ
เอาไป แล้วก็ไปเฮ็ดไปสร้างอีหลีอย่าไปสัวเพิ่น
ครับก็เฮ็ดก็สร้างอีหลีนั่นแหล้ว
สัวบ่ได้เด้ มันไปเฮ็ดไปสร้างอีหลีมันก็ได้บุญนำ
ครับ ปู่ก็สิได้บารมีนำกัน
น้ำแห้งท่วมโควิดแห้งหลายคือเขาซามาเห็นบ่ เอาไปเฮ็ดไปสร้างไปนั่นบ่เป็นหยังดอกง่ายอยู่ติ
ครับ ได้ไปเฮ็ดไปสร้างนี่แล้ว
มันก็สิบ่ได้แพงติเพิ่นคันเอาไปสร้าง วัดสร้างว่าสร้างนั่นสร้างนี่ทุกเทื่อให้เพิ่นไปก็ได้พอได้สร้างอยู่
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ได้แล้วเพิ่นก็เอามาสร้างมาหยัง ซอยบุพาอาจารย์ล่ะ เงินก็หายากเด้ซุมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
งานก็บ่มีเฮ็ดมีทำ เฮ็ดจั่งใดซั่น
ก็มีตั้งแต่ จังซี่แหละครับซุมื้อนี้ <laughs> หาแนวทางไปฝาก FC ไปซั่นล่ะครับหาโชคหาลาภไปฝาก FC กัน ปู่ฤาษีตาไฟ คือได้ยินว่า ปล่อยให้ พี่น้องเพิ่นถือหลายแท้สิที่ก็สิได้ยินข่าวก็สิมาหานี่ครับ ไปจักมือกันนะซั่นน่ะ
โอ้ยก็ มันก็มาก็ เว้าไปบอกเพิ่นไปมันก็ลางเทื่อมันก็ได้ลางเทื่อได้เฮ็ดได้สร้าง เพิ่นก็เอาไปกินไปทานเอาไปเนาะพาก็เอิ้นแนวอยู่แนวกินคนก็เอิ้นเงินซื้อใส่บาตรญาติพวกก็มี ลางเทื่อ คันเที่ยวไปสร้างเพิ่นก็ให้เอาไปนั่น ค่อยมาใหม่อีกเทื่อนึง
อ๋อค่อย
ใกล้มือมันค่อยมาอีกอันนี้เอาไปแนบไปเป็นแนวทางไว้ซะก่อนก็ได้
ครับ
ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงฝันเมือง
ครับผม
ลองเมือง
ตัวใดน้อบัดนี้ปู่ เสียงดวงเสียงฝัน
เอ้า เพิ่นก็ให้มาก ก็ได้คันมื้อนั่นคันสิไปเฮ็ดสร้างก็ให้เพิ่นไปเนาะปู่เนาะเอาให้เพิ่นซะ
ขอน้ำปูนี่แล้ว
บ่แพงคันเอาไปเฮ็ดไปสร้างบ่แพงดอก
เอาไปเฮ็ดไปสร้างนี่แหละครับเอาไปเฮ็ดไปสร้างเพราะเขาเจ้าถือเพราะอะไรเขาเจ้าได้ใส่ได้อยู่ได้กินได้เฮ็ดได้ ท่านไปซั่นแล้ว
260นั่นสร้างรถนั่นสะพานสร้างอีหลีเด้อ
ครับผม260นะครับ
เท่านั้นละมีเท่านั้นแหละต้องมีเฮ็ดไปสร้าง
โอ้หางเดียวเลยติครับปู่
หางเดียวพออย่ามากโลก
เอาหางเดียวเลยสองตัวก็บ่ให้เดี๋ยวว่าปู่
เท่านั้นเอาเท่านั้นละ
ให้ตัวนี้เลย
เขามาคันมันมาให้อีกอะ
คือปวดเลย
ค่อยมาหาอีกเดี๋ยวบ่โดนดอก
ครับ
มันยังอีกโดนอยู่
ครับ
ค่อยมาหาอีกมันก็สิเติมให้ละอันมันสิไปสร้างอีหลี
ครับ สร้างอีหลีนี่แล้วครับเฮ็ดพระสังกัจจายบ่ทันได้แล้วอยู่นี่
มันสิสร้างอีหลีก็เอาไปสร้าง
ครับ
ได้กินได้ทานนำคือ้ผู้ทุกคน
โอ หางเดียวไปเลย
ผู้คนก็ได้บุญกุศลนำ
ครับ
ถ้ามันนั่นก็ได้ได้บุญได้กุศลนำทุกผู้ทุกคน
ผู้ได้บุญได้กุศล
ผู้คนก็ได้บุญได้บารมีนำ
ครับ พวกกันนี้ไปร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำทางไกล บารมีก็สิได้เพิ่มขึ้นอีกเนาะปู่เนาะ
มีก็เพิ่นก็ได้บุญได้บารมีนำ ขายไปได้เฮ็ดได้สร้างเอาไปสร้าง
ครับ
ขอเพิ่นไปสร้าง
โอ้ให้เขาคือจังแต่ก่อนแต่หลังมาสามตัวเป๊ะโหลดไข่น่ะแม่นอปู่เนาะ
ว้ายมันอาจสิเป็นไปละแหม่
อ๋อแต่เก่าก็
มันอยู
ยัง่ได้ติ
กับเฮาอยู่กับใจเฮานำ
ครับ
อยู่กับใจเฮา ใจเฮาศรัทธาความศรัทธาล่ะเป็นไง
ครับ
มันซอยชีวิตในคน ได้กินได้ทาน พิจารณาเอา บ่ได้ ตั้งมกตั้งใจว่า ลูกศิษย์ลูกหาสิมาหาผู้พระอาจารย์สิมาเรียน นำก็บ่ได้ตั้งใจ
ครับ
มาแล้วก็อันละอันว่าสิไปขอไปสั่งก็มีเท่านั้น
ครับผม
ให้ได้เท่านั้น
จ้ะ
หางเดียวโดดๆไปเลย
ท่านสิมาไหมก็โอกาสดีๆ
ครับ
โอกาสหน้าโอ้ยอยู่ดีมีแห้งไว้เล่นน้ำก็น่า บ่มีพยาธิโรคาแล้วก็มา
จ้ะ
จากบ้านจากทางมาโลด จาก
เข้าหลายงวดได้หลายงวดแล้วบ่ปู่จ้ะ
ทางจากหามา ก็เฮ็ดมา นั่นเพิ่นก็มาขอพาบุพาอาจารย์มันพาไป ก็บ่ได้เฮ็ดอยู่น้ำบ้านน้ำหยังดอกไปสร้างซอยเพิ่นสร้างศาลาซอยแดก็ไปจังซี้นะ
จ้ะ จ้ะไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังให้แนวทาง FC ไปเพิ่นละเนาะปู่เนาะ
11งวด
อืม11 งวด
ที่ สร้างมาเฮ็ดมาหลายวัดอยู่
จ้ะ
ได้ไปเพิ่นก็อยากได้ศาลาอยากได้ดินถมอิหยังสิก็ไป
จ้ะ โอ้เข้ามาแล้ว11งวดบ่ปู่
เฮ็ดนะ 11งวดล่ะเฮ็ดให้เพิ่นก็บ่ได้หยังนำเพิ่นดอกแต่ว่าเฮาสร้างอย่างเดียว
สร้างบารมีไว้เนาะปู่
จ้ะ บารมีเฮ็ดบุญไปเนาะปู่เนาะ
บ่ขอนำเพิ่นจักบาทอีกบาทหนึง
จ้ะ
ค่าน้ำมันรถก็บ่เอา
จ้ะ
คือคันว่าสร้างคือสร้างตัว
อืม สร้างเฮ็ดบุญอย่างเดียวเนาะปู่เนาะ
บ่มีเฮาก็หากินเองไป
จ้ะ
เพิ่นสิบ่ปล่อยเฮาอดตินั่นแหละ
จ้ะ
ก็คิดไป
มันมี เฮ็ดบุญเนาะปู่เนาะ
แม่น ค่าน้ำมูกน้ำมันเนี่ยสิได้ให้ก็บ่เอาสร้างน้ำเด้ออาจารย์
จ้ะ
เพิ่นกำลังสร้างเด้
จ้ะอยู่วัดบ้านปู่นี่บ่จ้ะหรือว่าอยู่ไส
บ่ อยู่นี่แต่วัดทั้งไกล
จ้ะ
ทั้งบ้านนี่มีแต่ไปกินทานน้ำเพิ่นคือกัน
จ้ะ
กินทานทั้งบ้านนี่กินทานน้ำเพิ่น ไปหั่นล่ะ
อืม
สู่ วัดอื่นวัดที่เพิ่นกันดาร
จ้ะ
อยู่นี่เพิ่นสร้างนี่ห้อยศรัทธาเพิ่นแห้งศรัทธาเพิ่นหลาย
จ้ะ
ศรัทธาทั้งเมืองนอกเมืองนาลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น
จ้ะ
สร้างเบิดฮอดเบิดสิหม่องสร้างผู้ตัวเพิ่นสร้างศาลาหมกไง
จ้ะ
อีกบ่ออกพรรษานี่ก็ มันก็สิสร้างพระใหญ่อีกเนี่ย
จ้ะ
อยู่วัดป่า สร้างพระใหญ่
อ๋อครับเพิ่นสิเฮ็ดพระใหญ่องค์พระใหญ่
จ้ะ
แม่น
ครับ
เฮ็ดพระใหญ่ เป็นอนุสรณ์มัน เพิ่นลูกศิษย์ลูกหามันหลาย
จ้ะ
นอกหน้าพุ่นล่ะ สร้างไว้ ตายไปแล้วหยังไปนำบ่ได้จักบาทดอกสร้างมัน
สร้างบุญไว้นะปู่เนาะ
แม่นก็จงไว้กินไว้ใส่แน่ผู้อยู่ข้างหลังเฮาก็ลูกเต้าลูกหลาน
จ้าแม่
เหลนหลอนบ่แม่นสิไปสร้างจนตัวบ่มีกินบ่ได้
แม่นอยู่จ้ะปู่
คือปู่นี่สร้างจนเบิดลางเทื่อ สร้างจนเจ้าของ เรือน แต่ตู่คนล้น เพราะว่าก็อยากสร้างเพราะว่าก็อยากเฮ็ด
จ้า
เฮ็ดให้เพิ่น สร้างนำเพิ่นไป
ครับโอ้งวดนี้ให้เป็นบุญเป็นกุศล
งวดนี้ให้นั่นเนาะปู่เนาะจะได้ร่วมสร้างร่วมหยังเนาะ FC
ให้ได้โชคได้ลาภนำกัน จังๆจ๊ะๆ 3 ตัวคือยังเคยปู่เคยให้มาเนาะ
ทุกท่านก็ จ้ะ
เอาลองไปสร้าง
ให้ถูก3 ตัว FC ก็จะได้ เฮ็ด
ได้เฮ็ดบุญ
บุญนำเนาะ
นั่นล่ะขอให้โชคให้มันได้เฮ็ดได้สร้างสมความมุ่งมั่นปรารถนา
จ้ะ
ครับ
สู่ผู้สู่คนเด้อ
สา
สา
ไ
ธุปู่จ้ะ
ธุ
ปสาธุ
สา ธุจ้ะ
ขอ
สมใจนึกเด้
กราบขอบพระคุณ
อมาหามาเยี่ยมมายาม
ปู่ฤาษีตาไฟนะครับเนาะซึ่งได้มา
จ้ะ
เดินทางกลับแคล้วคลาดปลอดภัยทุกผู้ทุกคน
เยี่ยมมายามกันนะครับปู่
สาธ
สาธ
สา
ุ
ุ
ธุ